อ๋อพี่น้องแกงอ่อมผักขี้เหล็กอุ้ยหนังล้วนๆเลย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่หูสู่คนนะครับ เอาวันนี้มาครับยายหลอนพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้แกงผักขี้เหล็กพี่น้องใส่ภาพยนตร์นะพี่น้องเด้อนะอุ้ย
เน้นหนักๆเลย
<laughs> ใส่ภาพยนตร์โค้คนว่าเอาแม่แซ่บๆเลยมื้อนี้น้ำข้นๆเลย กินเลยดีกว่า
เน้นหนังคักเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อโอ้แซ่บๆนำกันตอนสวยๆ
หิวข้าว ข้าวเหนียว
พอดีหิวๆโลด
อ่ะมาเนี่ยยังไง
อืมพี่น้องเอ้ยจะมองข้ามเด้อ
คักบ่ มาพี่น้องมานี่มีปิ้งปลาดุกน้ำนะครับเด้อ
อืม
เด้อเกือบ
คักบาด
เกือบลืมเกือบลืมปิ้งใหญ่ๆได้ไหมเนาะเนี่ยปิ้งปลาดุกเราทับไปอืม
เอาก่อนนะได้นี่
เอาเลยเอาเลยยายหิวข้าวพี่น้อง <laughs> มาเด้อพี่น้องเด้อแซ่บๆน้ำกันอืม
ปิ้งปลาดุกตัวบักใหญ่ครับ
อืม
แล้วก็
สดร้อนๆเลยพี่น้องมีเจียวไหมครับพี่น้องเจียวเจียวปลาแดกใหญ่อืมวางหูเนาะ
อืม
อืมมันบ่กีดอืมร้อนๆเลยพี่น้องมาเด้อมาเด้อ
แซ่บๆนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
อืม
โอ้แซ่บครับจะมองข้ามเด้อพี่น้องเอ้ยผักขี้เหล็ก
นี่แหละเมนูบ้านเราสุดยอดเลย
กินแบบง่ายๆเนาะ
อืมเน้นหนังพี่น้องใส่หนังแบบหลายเลยหนังวัวนี่หนังวัวหนังควาย
นังว่ะโอ้ยบ่แม่น <laughs> บอกผิดพี่น้อง <laughs> ขอโทษขออภัย
ใส่หนังควายเนาะอืม
หนังกล้วยหนังกล้วยแล้วเว้ย
หนังวัวอันบางเนี่ยอืมหยังเนาะไอติมบ่
เอ้า
กินข้าวแล้วกินไอติมได้หรอ แม่นเนาะ อืม ปลาดุกก็แซ่บครับ บ่ได้กินโดนเลยพี่น้อง แกงอ่อมผักขี้เหล็ก เคยแกงให้เทื่อนึงแหละเนาะเคยแกงให้เบิ่งเทื่อนึงแล้วแม่เนาะ
อืม
รอบนี้มาหิวข้าวพี่น้อง เต็มหม้อเลย
แจ่วแจ่วบอง เฮ็ดเองพี่น้อง อืม ความมันลงเลย
ใส่พริกโดดนะ
จะจูมาบ่ อัน ปูนี่หรอก
อืมพี่น้องค้าขายด้วยพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ จังหวัดใดก็คอมเมนต์เข้ามาพี่น้องเด้อ คอมเมนต์เข้ามาแหน่ผู้ใดอยู่จังหวัดใด อยู่ใกล้ๆกันบ่ อุบลขอนแก่นบ่ติ
ออมหมุดจาระเหล็กใส่ภาพยนตร์คอ นี่พริกโรดเด้อ ปรุงไว้ก่อนเดี๋ยวสิกิน
อืม พูดถึงว่าผักขี้เหล็กนี่ <coughs> ย่อยดีเด้อเนาะ
อืม
เป็น
อาหารย่อย
เป็นอาหารย่อยดีเด้อพี่น้อง มีสรรพคุณ หลายอย่างเด้เนาะแม่เนาะ
อืม ช่วยย่อยอาหาร แม่นบ่ล่ะ
อืมแซ่บครับ กัดพริกโดดใส่กันนะ
โอ้ย ฮ้อนหลายเหงื่อแตกเหงื่อแตน
อืม สุดครับพี่น้องใส่ ใส่ผักขามาแม่
อืม
ผักนางตู ผักอย่างงี้ผักซี่เนาะ อืม สุดยอดนะพี่น้อง
ยำก้างโอ้ยำข้างอันนั้น ยำก้างนะ
ยำก้างมัน
<laughs> เรียกว่า
ก้างผักซี่ คุยเอาข้าวเปล่า อืม คักอะไรพี่น้องเด้อ เต็มหม้อให้เพิ่มยังบ่เบิดเลยเนาะ เน้นหนังขนาดว่าหนังเอาแบบสะใจเลยเนาะ
อืม
ใส่หนังหลายๆเนาะอืม
กลางก็เตะ
อืม
แซ่บบ่แจ่วแซ่บอยู่อืมเลือกมาอื่นเลย
อืม
หอมมันยาบ่แจ่ว
อืมเจะใช้มันหลาบบ่
อืม
มองเมือเลย <laughs> ไม่ได้กินอืมเผ็ดหมดแล้วพี่น้อง
อิ่ม
อืมมันแสดงแซ่บ
ชดเอาชดเอา
อืมอืมเป็นเมนูที่อันนี้แซ่บของแท้พี่น้องอาหารบ้านเฮาแกงอ่อมมะขี้เหล็กใส่หนังวัวเอ้ยหนังควายแซ่บของแท้พี่น้องเด้อกับแจ่วแจ่วฝีมือยายหลอนแล้วก็ปิ้งปลาดุกพี่น้องเนาะแซ่บเลยมื้อนี้อาหารบ้านเฮาก็ขอบคุณทุกการติดตามทุก ซับสไครบ์ทุกไลค์ทุกแชร์ผู้ใดเข้าเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะพี่น้องเด้อเพื่อเป็นกำลังใจของโปงกับยายหลอนเฮ็ดคลิปดีๆนะครับเนาะครับขอบคุณทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ผู้ใดมาเบิ่งขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองคิดสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้นนะพี่น้องเด้อเอาวันนี้ผมยังไลฟ์พี่น้องเดี๋ยวพอคลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ